Absolutely, like why not?
อยากลองดูครับ
สายฝอเลยหนูเนี่ย
สายฝอ
ชอบชอบ
ส่วนตัวก็ชอบสายฝออยู่แล้ว
หนูไม่ชอบ
Yeah, think about it.
You think about it, right?
Would Thai people date foreigners? Well, better go ask them to find out.
Before watching this clip, we'd like to invite you to support our channel by donating to this account. Any amount is welcome to help keep us going. You can also support us by subscribing to our channel. We promise to keep producing quality contents worthy for your subscription.
ถ้าสมมติมีโอกาสที่จะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติจะมีไหมครับ
ถ้ามีก็ดีค่ะ เพราะว่าส่วนตัวก็ชอบสายฝออยู่แล้ว ใช่ ใช่
ถ้างั้น ถ้าเลือกได้เป็นฝอสัญชาติไหนดีครับ
อยากได้หนุ่ม swiss ค่ะ ใช่ เพราะว่าชอบบ้านเมืองเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ถ้ามีโอกาสก็อยากไป
มีแฟนเป็นสายฝอแล้วก็คือไปอยู่กับเขาเลยที่นู่น
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงชอบสายฝอมากกว่าคนไทยครับ
เขา take care ดีในบางเรื่องค่ะ ใช่ แล้วเขาเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียด แล้วก็สายฝอแซ่บอะ <laughs> แซ่บใช่
Would you date foreigners?
Absolutely, like why not? It would be great to like explore people from each country and their cultures. Like we usually know that from each nationalities, and like we would have different personalities and how we act like that.
Any nationality in particular?
I think, like <laughs> in my opinion, I think German people, like German boys, would be like the most good looking to me. In general, I think like Australian people would be like really generous and kind as well.
So appearance wise, you go for German.
Yes.
Personality wise, you go for Australian.
Australian.
Cool. Why not Thai?
I don't really have like I'm not offensive like what nationality you are. It's just like what you see on the internet more. Like, to be honest, it's just white people from Europeans and Americans. I don't really know like how they're that different. But yeah, just in my interest, I would say Australian and German.
ถ้ามีโอกาสก็ลอง ชาติไหนก็ได้ แต่อย่างน้อยต้อง base แบบอังกฤษสักหน่อยแบบจะได้แบบฝึกภาษามากกว่า ถ้าแบบเกาหลีก็อาจจะแบบยุ่งยากไปหน่อยอะไรอย่างงี้
สายฝอเลยหนูเนี่ย
สายฝอ
ชอบชอบสิ่งนั้นละ
เน้นสัญชาติไหนไหมครับ
ชอบอังกฤษ อย่างพวกทอมฮิดเดิลตัน
ทอมฮิดเดิลตัน
ใช่
ทอมฮิดเดิลตันนี่ขนาดผู้ชายยังว่าเซ็กซี่เลย
ใช่
ทำไมถึงชอบคนอังกฤษครับ
หนูว่าเขาดูมีความเป็นสุภาพบุรุษแบบ ท่าทางการพูดเขามันดูแบบเป็น gentleman ดูพูดดีอังกฤษ
ถ้ามีโอกาสอยากจะเป็นแฟนกับชาวต่างชาติไหมครับ
ไม่ค่ะ
ทำไมอะครับ
หนูไม่ชอบ <laughs> แต่ว่าหนูดูเหมือนสเปคฝรั่งเลยอะหนูดูตัวตัวเล็กแล้วก็ผิวสีแทนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูไม่ชอบไม่รู้ทำไมก็แค่ไม่ชอบอะค่ะ
แล้วแบบไม่แบบไม่ชอบแบบดาราชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับแบบ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะไม่ค่ะ
เป็นไทยเลย
ใช่ค่ะ
เอ้ยไม่ลองเปิดใจซะหน่อย
Would you like to have a foreign girlfriend?
Maybe. <laughs> Because I think ฝรั่ง is very very pretty girl, but different cultures.
Oh.
Yeah. But sometimes I wanna try, but <laughs>
Which nationality would you prefer?
Asian.
Asian?
Yeah. Maybe China, maybe Hong Kong, like Singapore, like that. Because all the like Asian, all the cultures are nearly the same.
Oh, so you
The cultures.
prefer someone with like similar culture to you?
Of course, yeah.
But not Western?
Yeah, I think about it.
<laughs> You think about it,
<laughs>
right? ถ้ามีโอกาสจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติได้จะมีไหมครับ
ก็มีค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ได้ค่ะ
เอาจริง ๆ ก็ไม่ได้ซีเรียสว่าชาติไหนเป็นพิเศษ แต่ถ้าถามว่าชาติใดชาติไหนพิเศษก็คงเกาหลี
เกาหลีอ่ะแน่นอนอ่ะน้องอะครับ
ญี่ปุ่นค่ะ
ทีละคนนะทำไมถึงเกาหลีครับ
ด้วยความที่ว่าเป็นติ่งเกาหลีอยู่แล้วด้วย แล้วก็ชอบแบบสไตล์การแต่งตัวของผู้ชายเกาหลี แล้วก็ชอบวัฒนธรรมบ้านเขาอะไรอย่างนี้ ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นผู้ชายเกาหลีก็น่าจะโอเคกว่าอะไรอย่างนี้ ชอบเพราะว่าชอบด้วยใช่ถ้าเป็นคนไทยก็เราก็เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็คือรู้ว่าแบบเขาจะเป็นอะไรยังไงใช่ แต่ถ้าเป็นคนเกาหลีก็เหมือนเราไปเรียนรู้กับเขามากขึ้น
ญี่ปุ่นครับทำไมถึงญี่ปุ่น
ไม่รู้หนูว่าเขาดูน่ารักดีดูแบบว่าน่าเอ็นดูอะไรอย่างนี้
โดเรมอนนี่เหรอ
<laughs> ดูเป็นกันเองมากกว่า
อันนี้ส่วนตัวนะที่รู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเขาจะดูแบบ
เข้าถึงยาก
เคร่งๆดูแบบ
ใช่
เขาดูเงียบๆแต่ว่าหนูว่าถ้ารู้ใจดีๆเขาอาจจะน่ารักก็ได้อะไรอย่างนี้แบบว่าดูน่าค้นหาดู ประมาณนึง
แล้วผู้ชายไทยไม่น่ารักไม่น่าค้นหาแบบเขา
ก็น่ารักแต่ว่า <laughs> บางคนมันก็ดูเข้มเกินไปแบบว่าน่ากลัวอะไรแบบนี้
เช่นพี่
<laughs> ไม่ค่ะ
ไม่ถึงพี่ตากล้อง
<laughs>
เคยคิดอยากมีแฟนเป็นชาวต่างชาติไหมครับ
ก็เคยอยู่ค่ะ ช่วงแบบเด็กๆอะไรอย่างงี้
แล้วอ่ะช่วงเด็กๆแล้วถ้าตอนเนี้ย
<laughs> ช่วงเด็กๆตอนนี้ก็อยากมีเป็นคนไทยมากกว่า
อ่ะถ้างั้นย้อนกลับไปตอนเด็กที่บอกว่าอยากมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนี่ยอยากมีแฟนเป็นชาวต่างชาติประเทศอะไรครับ
อยากมีเป็นคนแบบว่าฝรั่งเลยอะไรอย่างงี้อังกฤษอเมริกาตาฟ้า
ฟ้าสายฝอ
ๆใช่
ทำไมชอบสาย
คือรู้สึกว่าเขาแบบวัฒนธรรมไม่เหมือนกับบ้านเรา แล้วเราไม่ชอบวัฒนธรรมที่บ้านตัวเอง
อ้าว
ก็เลยแบบอยากไปไกลๆเลย
ทีนี้พอโตมาแล้วทำไมถึงเปลี่ยนกลับมาเป็นคนไทย
เพราะว่า มันคุยอาจจะรู้เรื่องกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอโตมาเรารู้สึกว่าอะไรหลายอย่างที่เราไม่ชอบมันเปลี่ยนไปได้ตามเวลาค่ะ ก็คนรุ่นเดียวกันกับเราก็คงไม่ได้มีนิสัยอะไรที่เราไม่ชอบแล้ว ก็เลยคนไทยน่าจะโอเคกว่าแล้วค่ะ ผู้ชายไทยหนูว่าเขาตลกนะเขาแบบอารมณ์ขันเขาดีอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเล่นเล่นมุกส่งกับเราได้ <laughs> ดีกว่า
อยากมีแฟนเป็นชาวต่างชาติไหมครับ
อยากลองดูครับ
สัญชาติไหนเป็นพิเศษ
german ชอบแบบผู้หญิงแบบผมลอนๆแล้วก็แบบผมน้ำตาลหรือผมทองอะไรเงี้ย ผู้หญิงสูงๆอะไรเงี้ย
สูงด้วย
ครับ
เออแล้วถ้าเกิดผู้หญิงสูงกว่าเรานี่ไม่ไหม
ไม่มาไม่มาแต่ว่าไม่เยอะนะ สักแบบ3-4 เซน5 เซนอะไรเงี้ยโอเค ครับ
ให้มันไล่เลี่ยกันนิดนึง
ใช่ใช่
เมื่อกี้บอกว่าชอบผมแบบลอนๆชอบผมบลอนด์
ครับครับครับผมน้ำตาลอะไรเงี้ย
น้ำตาลฝั่งสแกนดิเนเวียนนี่แบบโหอย่างบลอนด์เลยนะ
สแกนดิเนเวียนก็ได้นะผมชอบผู้หญิงโซนยุโรป
อ่ะฮะโซนยุโรป
โซนยุโรปมากเป็นส่วนใหญ่จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็อยากรู้ว่าวัฒนธรรมของชาวต่างชาติกับของเรามันแตกต่างกันยังไงแล้วก็จะได้รู้ว่าเออเราจะไปอยู่กับคนอื่นได้ยังไงอะไรเงี้ย
มีอะไรกับคนที่เราไม่ได้รักได้ไหมครับแบบ one night stand อะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ถ้ามันถึงจุดนั้นจริงๆอะไรอย่างนี้
แล้วแต่อารมณ์มากกว่าของวันนี้
Having sex is natural. We actually have to do it.
ไม่เสียหายอ่ะ
เขาจะมีมันก็เรื่องของเขา
อีกคนนึงตกลงอีกคนนึงตกลงมันก็แฟร์ๆค่ะ
ก็คือ win-win
ใช่ win-win ใช่
If you like this clip, feel free to support us by donating to our channel. Any amount is welcome, so we can keep producing great contents for you all.